สวัสดีครับคุณยายโฮมคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายโฮมครับ คุณยายโฮมก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
หลายงวดแล้วเนาะคุณยาย
จ้า
ครับ คุณยายกับ ในงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชม
จ้า
ตัวของคุณยายเนี่ยเจอผมมื้อวานนี่ครับผมขับรถผ่านคุณยายไปหาผู้ใดนะครับ ที่ว่าเจอกันอยู่ตรง
หาน้องสาวให้เว้นออกวัดบันตะแบงล่ะ
ที่ว่าเจอกันอยู่คลองน้ำเนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นสิมาส่งเฮียนเฮียนพี่นา
ครับ ผมเจอคุณยายพอดี คุณยายผมก็เลยถามว่าคุณยายฝันบอคุณยายบอกว่ารอบนี้คุณยายฝัน แล้วคุณยายฝันตั้งแต่มื้อใดนะครับ
จังเลขออกจังมื้อนี้ก็ฝันได้ตอนกลางคืนตอนนี้นะกลางคืนนะ
แปลว่าฝันต่องวด
จ้า
ฝันต่องวดตั้งแต่วันที่2
จ้า
ครับ เข้าคืนวันที่3เนาะก็คือวันที่3ครับท่านผู้ชมจะหลายมื้อแล้วครับ
จ้า
ที่คุณยายฝันเนาะ
จ้า
ครับ คุณยายว่าคุณยายฝันเป็นตาย้านเนาะ
จ้า
ครับ เดี๋ยวค่อยเว้าให้ FC เพิ่นฟังเนาะคุณยาย
จ้า
ครับครับแล้วมื้อนี้คุณยายกินข้าวกินปลาหรือยังครับผม
เมื่อท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่จ้า กินแต่ข้าวเช้า
อ๋อ ไอเฮ็ดกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
เมื่อท่านได้เฮ็ดดอก
อ๋อ
มาแต่ธ.ก.ส.หวังใดๆหั่นนะ
อืมครับครับ อืม เดี๋ยวให้คุณยายเว้าความฝันให้ฟังแหน่เนาะ
จ้า
ให้คุณยายเว้าช้าๆครับ แล้วก็เว้า ค่อยๆเว้าเนาะครับเว้าตามเหตุการณ์ที่คุณยายฝันเลยครับ
จ้า
ครับ โอเคครับ คุณยายคุณยายฝันเห็นหยังแน่ครับ
ยายก็ย่างไปทุ่งนาเนาะก็เห็นเขาหลอกปออยู่ปอก็มีแต่ลำงามๆเฮาปตีนนะ
ครับ
ย่างไปน้ำพระเพียงลุงของ ยายว่าสิไปหลอกปอจางเขาบัด อุ้ย ปิงมันคือหลายแท้ยายก็ว่า เทิงย่านปีนเทิงเอามือควักออกควักออกมันก็ย่างมากัดอยู่ ยายตกใจบัดยายก็ขึ้นได้กันแท้ง่อยอยู่นะ อุ้ย เมื่อขึ้น สั่นเมิดยายก็ว่า ตกใจเมิดว่าแต่อันปีนกัดอีหลีนะ
ครับ
โอ้ยหยาดแห้ง หยาดปีงนั่น มันกัดมันก็หยาบแล้วมันก็บ่ออกง่ายบัด โอ้ย เมื่อขึ้นโอ้ยฝันโตตกใจเมิดนะ
อืมคุณยายฝันประมาณนี้
จ้า
ฝันบ่ยาวเนาะครับ
จ้าฝันสั้นๆ
คุณยายในความฝันนี่ปิงมันได้กัดดูดเลือดคุณยายบ่ครับ
มันก็กัดเลียดย่อยลงโต๊ะกัดไม่กับบ่ทันออกนะ
อืม
ยืงยางยืงนะขาปีงยางมันคือหลายเถอะเนาะยายว่า
เป็นตาย้านเนาะคุณยาย
ยายก็ย่างไปมันสิกัดอีกยายก็ขึ้นกระแทกกัดกูบ่ได้ดอกข้อยก็ว่านะ
ครับ
ขึ้นกระแทกง่อยเบิ่งนะ บ่ก็มีแต่ลำงามๆซ้ำขาวจูนปูน เอ้ย
อืมครับครับ ที่แรกนี่สิไปเก็บปอบ่ครับคุณยาย
ย่างไปบานเห็นเขาหลอกปอเลยไปหลอกจากน้ำเขาหน้ากันลงไปบาน ปอเขาก็เอามาขึ้นมาขึ้นมาเป็นมัดเป็นมัดขึ้นมา
ครับ
ยายก็กำลังสิหลอกปอปิ้งก็จักว่ามันจะใส่บาน โอ้ย เอาออกเขายังไตขึ้นมาออกยังไตขวดจังสิขวดจะเอาออกจังสิเอาออกจังสิ ยายทนมาไว้ยายญาติมันยายก็ ขึ้นกันแท้ง่อย โอ้กัดกูบ่ได้ดอกยายก็ว่านะสั่นมืด
ไอ้ในเรื่องจริงนี่คุณยายย้านปลิงบ่ครับ
ญาติเทิงญาติเทิงหารหนังหารเอาออกอยู่
อ๋อปลิงนี่มันเป็นปลิงอีหยังครับคุณยายที่คุณยายว่า
ปิ้งโต๊ะดำๆก็มีโต๊ะลายๆก็มีมันหยาบนะมันดึงออกไปมันหยาบนะมันก็ ขวดออกขวดออก หมดแล้วก็ย่างขึ้นกันแท้
แปลว่าขายายนี่มีแต่ปลิง
เออ
แล้วก็เลือดออกนำ
เลือดออกออกมาแบบมันสิมากัดอีกยายก็ ขึ้นกันแท้บาด
ครับ
โอ้ยปอกับปองามมาสั่น
ไอ้ยายแล้วไอ้ยายเคยฝันแบบนี้บ่ครับที่ผ่านมา
บ่ได้ฝันบ่เคยฝันอย่างที่จักเถื่อ
อืมอันนี้เลือดตะของก็ออกนำเนาะ
จ้ะ ฝันยังคือเห็นลำปอขาวจูนพูนปอมันเปื่อยนะอุ๊ย ใบมันก็ลุยปอลำเขาที่ยาวไปปองามงามเฮ้ยว่า
ครับ ในใจนี่คืออยากได้ปอนำ
อยากได้ปอไปหลอกเอาเงินเขาหน้าบ้านมึงกูสิเอาลำปอไปดังไฟก็น่าคอยก็ว่านะให้มันแห้งก่อนคอยก็ว่านะ
ครับ ครับ ไปเจอปลิงซ้ำเนาะคุณยาย
เจอปลิงมา เมื่อคืนเขาตกใจเขาสั่นว่าสั่นโอ้ย นอนอยู่ในเฮียนห้อง
ตื่นขึ้นมาช่วงเวลาเท่าใดคุณยาย
โอ้ย ตื่น เวลา ฝันสิแกล้งน่ะนะ
อ๋อสิแจ้งแล้ว
จ้า ตกใจมืดโอ้ย เมื่อยก็เมื่อยย่านปิง
อืม ครับครับ เอาจังซี่เที่ยนี้ให้คุณยายตีตัวเลขเนาะ
จ้า
คุณยายสิตีตัวเลขตัวใดครับตามความเข้าใจเลยครับ
ยายก็ว่า8558กับ มือนี่ก็10นิ้วตีนนี่ก็10หรือว่าสิซื้อ10นำนา
10
จ้า
อ๋อคือสิตีเอาแค่นี้แม่นบ่ครับ
มี แค่นี้ละ
ครับ อืมแล้วก็ ถ้าอายุของคุณยายเนาะ
จ้า
คุณยายให้ผมลงอายุนำแม่นบ่ครับนี่
จ้า
อายุของคุณยายคือ78ปี
จ้า
แล้วก็พศ2490เนาะเกิดวันที่9มีนาคม
จ้า จ้า
ครับนี่ครับท่านผู้ชมคือคุณยายสิตีเอา85กับ10ครับ แต่ผมก็เลยถามอายุของคุณยายเพิ่มเติมให้ครับเพราะว่าเผื่อมันเลขมันจะออกเกี่ยวกับอายุด้วยเนาะหรือว่าพศเกิดก็ได้เป็นบ่ยาย
จ้า จ้า
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาครับที่คุณยาย ทองม้วนครับฝันเหมือนคุณยาย โฮมนี่แหละครับท่านผู้ชมเลขมันไปออกพศเกิดเลยครับท่านผู้ชม
แม่น
2488ครับคุณยายทองม้วนครับเลขออก88ครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเนาะเลขบนอันนี้ผมก็เลยกันไว้ให้ครับมี78กับ2490ครับเผื่อออก490ก็ได้ครับท่านผู้ชมคุณยายก็เอาบัตรประชาชนมาให้ดูครับ นี่ครับ เป็นบัตรประชาชนของคุณยายโฮมครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดความฝัน แต่เลขหลักๆที่คุณยายตีเอาตามความเข้าใจของคุณยายก็คือ 85 กับ 10 เนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณยายไอ้ฝันแบบนี้คุณยายว่าสำหรับตัวของคุณยายนี่ ฝันดีบ่ครับ
ฝัน
ถ้าฝันแบบนี้
ฝันดีฝันแก่งดีค่ะ
แปลว่าฝันดีแม่นบ่ครับ
จ้า
แล้วเวลาคุณยายฝันเลือดออกนี่คุณยาย คิดว่ามันเป็นจังไดสำหรับความคิดของคุณยายครับ
คันว่าคิดว่ายายก็สิซื้อ8558แล้วก็10
ครับ
ยายมั่นใจจักมันสิออกตัวใดยายก็มัน
มั่นใจแม่นบ่ครับ
จ้า คือเห็นแต่ปลิงกัดตีนนี่
ครับ
บ่หลงบ่ลืมพอเบ็ด
แม่น
มันจับถึงมันก็ดาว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 
เพราะว่าทุกครั้งที่ ผมมาถามความฝันของคุณยายเนาะคุณยายส่วนมากแล้วสิบ่ค่อยฝันครับท่านผู้ชมครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปของคุณยายโฮมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งต่อเนื่องครับ
จ้า
เพราะว่าตัวของคุณยายเวลาบ่ฝันก็คือบ่ได้เว้าคลิปเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับโดนๆถึงสิฝันเที่ยหนึ่งแต่
เฒ่ามาบ่เคยฝันโดนจังฝันหนึ่งคือเจ้าว่าล่ะ
ครับ แต่เวลาฝันมันก็เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งนี่ค่อนข้างที่จะแม่นครับเพราะว่าคุณยายโฮมก็เคยเล่าคลิปในช่องของเขยอีสานใต้ เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านๆมาท่านผู้ชมบางท่านก็คงจะจำคุณยายได้เนาะ
จ้า
ครับครับ ก็มีประมาณนี้เนาะยายเนาะ
จ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านในงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นี้ครับ คุณยายครับอวยพรให้ลูกหลานนั่นนะครับ
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อถือเลขหลายๆเด้อไปใหญ่ข้ามาอย่าของฮอดบ้านฮอดเมือง
สาธุครับ
ฮอดลูกฮอดเต้าสาธุ